สวัสดีค่ะหลิน AF8 ค่ะ ตอนนี้ค่ะหลินก็อยู่ที่ Shining Star Studio นะคะ ก็มาซ้อมร้องเพลงนะคะ เพื่อขึ้น Concert True AF8 ร้ายกาจนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ได้ซ้อมเพลงรวมไปนะคะ แล้วก็ซ้อมเพลงเดี่ยวของตัวเองด้วย เพลงไม่รักก็เกลียดเลย ความรู้สึกที่ซ้อมเมื่อกี้คือมันแบบได้ feel มากจริงๆ คือแบบว่ารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ ซ้อมร้องเพลงตัวเองเรารู้สึกแบบอินที่สุดจริงๆ <laughs> เมื่อกี้แบบอินมากรู้สึกว่ามันแบบได้อารมณ์มากแล้วใส่อารมณ์ได้เต็มที่กับดนตรีทุกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า ในวัน Concert นะคะบน Concert ก็ รับรองว่าอินกว่านี้แน่นอน แล้วคงจะมันกว่านี้แน่ๆสำหรับเพลงตัวเองแล้วก็เพลงรวมอื่นๆด้วย ค่ะก็หลังจากที่ดูหลินซ้อมร้องเพลงกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาดูหลินซ้อมเต้นบ้างกับเพื่อนๆอีก 3 คนก็มี แพรวาพี่แอนแล้วก็จอย
ตื่นไหมเนี่ย ไม่ตื่นไง เฮ้ยมันไม่มีแบบนับไม่เป็นอ่ะ เออเนี่ยนะไม่ได้อะ เพราะไม่มีดนตรีมันก็เต้นไม่ได้ไง
อันนี้คือใครร้อง
ฉันเอ้ยไม่ใช่ของแก เออใช่
ก็ หยุดไปหลายเดือนเนาะ ก็มีลืมบ้างหลุดบ้างแต่ว่าพอได้ทวนขึ้น ก็จำได้แล้ว ตอนนี้ก็เป๊ะแล้วค่ะ คิดว่านะ
ทุบแล้วผู้ชายไม่ใช่ยืนอย่างนี้นะผู้ชายต้องแบบเฮ้ย มีแรงเหรอเข้าใจเปล่าโอเค โอเค 5 6 7 8 1 2 3 4 ตอนนี้ต่อไปใครร้อง
คอรัสร้องค่ะ
คอรัสร้อง
คอรัสร้องแล้วก็เหมือนเรายืนเฉยปะ
ใช่เราไม่ได้ร้องเลยอ่ะ
คุณครูขอเป็นโค้ชครับ
โอ้หนักหน่วง3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว แต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหม ก็ไม่ค่อยค่ะ จริงๆพวกเราก็แข็งแรง <laughs> ก็ burn ๆกันไป แต่ว่าก็สนุกดีอะไรอย่างงี้ พอใส่ feel เข้าไปมันก็สนุกมันก็หายเหนื่อย
เขาจะแบบคนเดียวได้แค่นั้น
เต้นคนเดียว เราเป็นแผนดี
พี่แอบคุยพี่แอบฟังหนูคุยกันเหรอเนี่ย อันนี้คือความอันนี้ไมโครโฟนใช่ไหมพี่
ค่ะตอนนี้ท่าเต้นของเพลงนี้นะคะก็จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบ แต่ว่าก็ต้องเก็บรายละเอียดอะไรพวกนี้อีก ครั้งหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพี่ๆแดนเซอร์ที่เป็นผู้ชายเข้ามาเต้นด้วยแบบว่าต้องมีการลูบไล้เขาเบาๆ <laughs> แบบว่าก็เขินๆนะ แต่ว่า ก็ต้องมันเป็นการแสดงอะพี่ก็ต้องแบบก็นิดนึงอะอะไรอย่างเงี้ยก็ลูบไปแต่เป็นการแสดงหนูก็ไม่ได้อะไร ค่ะวันนี้ก็ตามหลินมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็ชมบรรยากาศการซ้อมอย่างสนุกสนานไปยังไงก็อย่าลืมติดตามชมของเพื่อนๆคนอื่นด้วยที่จะมาซ้อมกันนะคะ
ครับผมวันนี้ก็มาซ้อมเต้นนะครับ เพลงกอดสักทีคงหายนะครับ ก็ เป็นเพลงแรกของเจมส์นะครับ ก็มีเต้นด้วยนิดหน่อยก็สนุกมากครับพี่ๆน่ารักแล้วก็เต้นกัน สนุกดีครับ
นี่นะนี่นะ ขวา เดินเลยไม่ต้องขวา ซ้ายแต่ถ้าเป็นขวาด้วยเดินเดินเดิน สี่ แอะ อ้าวหนึ่งขาถอยโดดดึงดึงดึงเข้าขวาไปเดินดึงดึงแอะซ้าย หนึ่งขา ขวา โดดแอะเอาขวาซ้ายไป เดิน
โอเคครับ สนุกเพลงน่าจะออกมาดีเพราะว่า ดูจากการเต้นแบบ นักร้องหน้าตาดีแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะออกมาดีครับ
ไปวอร์มอัพให้มันเหนื่อยนะเวลาซ้อมเนี่ย อันนี้มันขาข้างไห
ให้เมาน้องเจมส์ใช่ไหมคะก็น้องเจมส์นี่ก็ตอนก่อนนี่ก็ทำใจนิดนึงอะค่ะเพราะว่าแบบ กลิ่นตัวแรงมากเลยอะค่ะแบบว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวน้องเจมส์โกรธล้อเล่นนะคะวันนี้ว่าน้องเจมส์ก็แบบตั้งใจมากเลยอะค่ะก็เป็นคน
ตั้งใจทำ
ใช่ตั้งใจกำลังกินอยู่
ตั้งใจกินมาก ก็น่ารักดีค่ะน้องเจมส์น่ารักดีแบบอัธยาศัยดี แล้วก็คือหนูก็เคยดูแบบตอนอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นคนน่ารักคุยเก่ง
คือวันนี้นะคะ คุณครูแบบว่าให้ซ้อมถึง 10 รอบ และถ้าเกิดผิดให้นับใหม่ แต่น้องเจมส์โกงค่ะ คือแค่ 5 น้องเจมส์บอก 6
ที่รู้ฉันเดินยิ้มไปอยู่อย่างนั้น นอนหลับฝันก็เป็น ตื่นขึ้นมาก็ยังสมายไม่รู้ทำไมเป็นเพราะอะไรช่วยฉันที
ครับ สวัสดีครับ ก็ในส่วนของน้องเจมส์นะครับ ก็ เป็นหนุ่มหน้าใส วัยรุ่นหน้าใสก็ เพลงของเจมส์เนี่ยก็จะออกมาเป็นแนวเพลงป๊อปฟังสบายๆ ดูจังหวะน่ารักน่ารักนะครับ ก็จะเหมาะกับตัวเขา ก็ ในเรื่องท่าเต้นเนี่ย ของเจมส์ก็จะเป็นท่าที่สบายสบายดูแบบว่าเป็นหนุ่มอารมณ์ดี แล้วก็มีความน่ารักในตัว ดูขี้เล่นขี้เล่นนะครับ ก็จะเป็นท่าที่ไม่ยากมาก ก็จะมีเป็นเนื้อเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ก็ ตัวเจมส์เองเนี่ยก็ มีความพยายามสูงนะครับในเรื่องเต้นเขาอาจจะไม่ถนัดมาก แต่ว่ามีความตั้งใจที่พยายามจะซ้อมพยายามจะทำท่าให้ได้ แล้วก็ รับฟังทุกข้อติชม แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขเวลามาเจอแต่ละครั้งเนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้น
มีซ้อมไปหลายรอบแล้วครับไม่ได้นับก็นับใหม่ตลอดเลย ถ้าซ้อมผิดเต้นผิดก็นับใหม่นับใหม่ก็ อย่างเงี้ยแหละครับอย่าลืมติดตามชมนะครับบนเวที Concert นะครับของ AF8 ร้ายกาจนะครับอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยใส่เต็มแน่นอน
ขอสักทีก็คงหาย ฉันยิ้มจะเป็นจะตาย ทุกครั้งที่ฉันได้เห็นเธอโอ้ กอดสักทีก็คงหาย ขอรบกวนกันหน่อยนะเธอ ก็ฉันนั้นๆสักทีเธอ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการซ้อมเต้นค่ะกับเพลงฉันมากับความรักค่ะ
ฉันมากับความรัก เอาไม่ยกให้เธอทั้งตัวและหัวใจ
แล้วพอตัวไหน
ถึงดนตรีจะน้อยชิ้นนะคะ แต่ก็แน่นมากจริงๆนะคะ เลิศค่ะ บอกได้คำเดียว